ทำผลงานฮะผมมองว่านั่นเป็นสิ่งที่เขามองมากกว่าว่าการที่บอกจะต่อสู้บีญาเลสนั่นหมายความว่า พยายามที่จะดันด้วยกันไปด้วยกันนะฮะทั้งทีมทั้งตัวนักแข่งเอง
ครับผม
ให้สู้ไปด้วยกันแหละฮะประมาณนั้น
ครับผมนะฮะก็อย่างที่เราได้จั่วหัวไป นะครับนี่เลย นี่คือ Presentation ของ Monster Yamaha นะครับที่เปิดตัวไปเมื่อ
วันจันทร์
วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือความเปลี่ยนแปลงใน line up ของทั้งคู่นะครับที่คุณเกตได้เกริ่นไปแล้ว
อ่า ครับ
นะครับเราจั่วหัวกันว่ากวาตาโร่นั้นเขาลั่นเลยนะลั่นที่จะสู้กับ Maverick Vinales
ครับ
นะครับให้มันเหมือนในยุคที่ รอสซี่กับ Jorge Lorenzo นั้นต่อสู้กันมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยถึงความเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็ความเป็นเบอร์หนึ่งของทั้งรอสซี่แล้วก็ลอเรนโซเนี่ย
อืม
คือมันไม่สามารถที่จะมีใครที่จะยอมเป็นที่สองอะ
ครับ
นะครับถึงแม้ว่า ในตอนนั้นเนี่ยรอสซี่เองเป็นเบอร์หนึ่งของทีมแต่การมาถึงของ
ครับ
Jorge Lorenzo
อืม
มันก็ทำให้ pit ของยามาฮ่านั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ใช่
โดยเฉพาะหลังจากที่ร่วมงานกันได้ปีแรกแล้วพอเข้าปีที่2ลอเรนโซและรอสซี่เนี่ยถึงขั้นต้องมีการสร้างกำแพงกั้น pit ตรงกลางเลยนะ
<laughs> ครับ
คือซึ่งปกติเนี่ยในแต่ละทีมก็จะมีนักแข่ง2คนใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าก็จะไม่มีการ สร้างคอก
กันกลาง
กั้นกลางแต่ในยุคของ
ครับ
รอสซี่และก็ลอเรนโซเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้น
ฮะ
นะครับนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะแชร์ข้อมูลการ set up ด้วยกัน
อื ม ครับ
อย่างแรกเลยนะครับไม่ต้องการแชร์ข้อมูลการ set up อย่างที่2พวกเขา ไม่สามารถที่จะนั่งมองหน้ากันได้ระหว่างที่
อืม
อยู่ใน pit
ครับ
คือมันเหมือนแบบทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครอ่ะ
ฮะ เขาเป็นประกาศว่าห้ามต้องหาอะไรมากั้นไว้
<laughs>
ห้ามมองอันนี้ ครับ
นะครับทีนี้คุณเกตเรามาลงรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับว่า ทางด้านของกวาตาโร่เนี่ยเขาพูดว่าไงบ้าง นะครับ Quartararo ครับซึ่งเป็นนักบิดเฟรนช์นะครับก็ได้ออกมายืนยันหนักแน่นนะครับว่าเขาต้องการจะยกระดับผลงานของตัวเองให้ได้ในปี 2021 นะครับหลังจากปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
Quartararo ชนะมา3กลางปีนะ
อืม
3 สนาม
ฮะ
แล้ว หนึ่งในสิ่งที่เป็นเรื่องใหม่ของ Quartararo เลย นอกจากการที่เป็นผู้ชนะใน race ได้ครั้งแรกของเขานะครับเขายัง ขึ้นเป็นจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพได้เป็นครั้งแรกด้วยใน MotoGP
อืม ครับ
นั่นก็เลยเป็นคำถามนะครับว่า แล้ว Quartararo จะสามารถ จัดการบริหารกับความกดดันที่เขามีอยู่ได้หรือไม่
อืม ผมว่าการย้ายมา ร่วมงานกับทีมโรงงานนะ เขา ไม่น่าจะกดดันนะ ผลงานในซีซั่นที่ผ่านมามากกว่าผมว่าที่กดดันเขามากไปฮะ ทำให้ช่วงท้ายเขาเป๋ไปเลยล่ะ
ครับ
ครับด้วยการที่เขาเปิดฤดูกาลได้ดี คว้าแชมป์ใน2 race แรกเลยเปิดหัวมา ก่อนที่นั่นแหละฮะยืนระยะไม่ได้ท้ายที่สุดก็พลาดโอกาสคว้าแชมป์โลกไป ครับ
ตัว Quartararo เองเนี่ยเขา ก็ได้รับการโปรโมทขึ้นมาสู่ทีมโรงงาน
ครับ
นะครับผลงานโดดเด่นจริงๆปีที่แล้ว
อืม
การที่ Quartararo ได้โปรโมทขึ้นมานั่นหมายความว่า1ใน2ของนักบิดเดิมของทีมโรงงานยามาฮ่าเนี่ยก็ต้องกระเด็นออกมา
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ บีอาร์เอสเซ็นไปแล้ว
อืม
คนที่กระเด็นออกมาก็คือรอสซี่นั่นเอง
ใช่แล้ว
นะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยตลอดการร่วมงานกัน7ปีของรอสซี่แล้วก็ Jorge Lorenzo ในสีเสื้อของยามาฮ่านะครับคุณเกต
อืม ครับ
เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ย มันทำให้ ยกระดับ รถ M1
อืม
ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ในยุคที่ยามาฮ่า dominate หรือว่าครองความยิ่งใหญ่ใน MotoGP เนี่ยพวกเขาแย่งอันดับ1อันดับ2แทบทุก race
ฮะ
สลับกัน ก็จะมีแบบดูคติบ้างหรือ Honda บ้างมาแทรกในบางสนามเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ7ปีที่รอสซี่และลอเรนโซ ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดมันทำให้ limit การต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
สูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับจนในปี 2015 เนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าเป็นปีที่มันแตกร้าวที่สุดเลยแหละ
ครับ มันมีปัจจัยอื่นด้วยไม่ใช่มีแค่เขาสองคนมันมีตัวเร่ง
ครับ
เร่งรอยร้าว
ครับ
ทีมสเปนฮะเป็นทีมสเปนต้องแชมป์โลกเนี่ยครับมันก็เลยเป็นดราม่าในปีนั้น
ครับผม
ครับ
ก็เลยเป็นที่มานะครับให้ สื่อหรือว่า บุคคลต่างๆก็ตั้งคำถามกลับไปยังทั้ง Maverick Vinales รวมไปถึง Fabio Quartararo นะครับที่อยู่ในจอภาพเนี่ย
ครับ
ว่า เขามองยังไงว่าเมื่อเขามาร่วมงานกันทั้งคู่เนี่ย
อืม
บีญาเลสแล้วก็กวาร์ตาราโรเขามองทีมของเขาคู่ของเขาว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ กวาร์ตาราโรเองก็บอกว่า กับ Maverick Vinales เองเนี่ย
อืม
ตัวเขาเองเขาอยากที่จะขับเคี่ยวให้เหมือนรอสซี่กับลอเรนโซนะ
อืม
คือกวาร์ตาราโรเขาบอกว่าเขาอยากเปรียบตัวเขาเนี่ยไปเป็น ตัวของลอเรนโซ
เอาเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า
เขาเรียกว่าโรเลโซ่ไหม
เขา คืออย่างเงี้ยครับคือคนที่ยืนอยู่ก่อนเนี่ยก็คือจากเดิมก็เป็นรอสซี่ใช่ไหมครับนั่นก็คือบีญาเลส
อ่าเขายกเป็นลอซี่ อืม ครับ
เขาบอกว่าเขาอยากเป็นลอเรนโซที่จะมาสู้กับรอสซี่
อืมฮึ
นั่นหมายความว่าตัวเขาอยากจะมาแย่งเบอร์หนึ่ง
อืม
ในทีมกับบีญาเลสอย่างชัดเจน
ครับ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ กวาตาโรเห็นมาตลอดนะครับนั่นคือการขับเคี่ยวของรอสซี่และก็ลอเรนโซที่ต่อสู้ชิงอันดับ1และ2ได้ในยุคที่พวกเขายิ่งใหญ่จริงๆคือตั้งแต่สนามแรกจนถึงสนามสุดท้ายอ่ะ
อืม สลับกันผัดกัน
ใช่ครับ
ครับ
นั่น หมายความว่าถ้าเกิดตัวเขาเองนะครับตัวทั้ง กวาตาโรแล้วก็บีญาเลสสามารถที่จะทำผลงานระดับท็อปได้ทั้งคู่ก็สามารถจะสู้กันต่อไปได้ตลอดทั้งฤดูกาล
อืม ใช่ยามาฮ่ายิ้มแน่นอนครับถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ต้องมาดูนะว่า2คนนี้เนี่ยจะสามารถที่จะ ยืนระยะได้อยู่หรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่ทางด้านของกวาตาโรเองนั้นได้พูดไว้น่าสนใจเลยทีเดียวเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของเขากับบีญาเลสเนี่ย
อืม ฮะ
มันดีอยู่แล้วมันงดงามอยู่แล้วนะแต่ว่า
อืม
ในแง่ของการทำงาน
ครับ
เนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะ ต้องทำให้ดีอ่ะ
ครับ
เพราะว่า ทุกทีมเนี่ย การต่อสู้ภายในทีมการแย่งเบอร์หนึ่งภายในทีมเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยการต่อสู้ของคู่นี้มันจะทำให้ยามาฮ่านั้น ได้ประโยชน์อย่างมาก
แน่นอน แล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องกระทำอะครับต้องเป็นเรียกว่าเป็นสปิริตของนักแข่งอะครับ มันต้อง ทำผลงานของตัวเองให้ได้ดีที่สุด
ครับ
ถึงแม้เป็นทีมเดียวกัน ครับในสนามก็ต้องขับเคี่ยวกัน มีจังหวะก็ต้องใส่ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยกวาตาโร่ขึ้นนำบนตารางแชมเปี้ยนชิพ
อืม
จนเกือบจะทั้งฤดูกาลเลยนะก็มาเสียในช่วงแบบช่วงกลางๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเขา สองสนามแรกเขาได้แชมป์ใช่ไหมครับถึงแม้ว่า
ใช่ครับ
สนามหลังจากนั้นมา5 6 7เนี่ยผลงานจะไม่ดีแต่ก็กลับมาคว้าแชมป์ได้
ครับ
คือในช่วงที่เขาผลงานไม่ดีนักบิดที่ขึ้นมาคว้าแชมป์
ครับ
ก็ไม่ได้ยืนระยะอยู่
ใช่ก็สลับหน้ากันมาเรื่อยเลย
ใช่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยกวาตาโร่เองก็สามารถที่จะล้างจ่าฝูงได้มา จนช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล
อืม
นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยฟอร์มมันแผ่วลงเรื่อยๆ
ครับ
บวกกับปัญหาของเครื่องยนต์ของยามาฮ่าเนี่ยกวาตาโร่จบฤดูกาลด้วยอันดับ 8 บนตารางแชมเปี้ยนชิพ
อืม ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่ จากคนที่ครองจ่าฝูงมาเกินครึ่งฤดูกาล
ครับ
นั่นคือ
แล้วถูกยกเป็นเต็งแชมป์โลกด้วยช่วงเปิดมาเลยครับ
<laughs> ใช่ นั่นคือคำถามว่าแล้ว การที่เขาขึ้นมาสู่ทีมโรงงานในปี 2021 เนี่ย
ครับ
แน่นอนความกดดันมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
เขาจะสามารถแบกรับแล้วก็จัดการกับแรงกดดันที่สูงขึ้นกว่าปีที่แล้วได้หรือเปล่า
อืม น่าสนใจครับอันนี้
แต่กวาร์ตาราโรเองเขาก็ ยอมรับนะครับว่าปีที่แล้วเขาเจอความกดดันมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับ
อืม
ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
ฮะ
นะครับดังนั้นเนี่ย ตัวของกวาร์ตาราโรเองก็บอกว่าเมื่อก้าวขึ้นสู่ทีมโรงงานคุณย่อมจะเจอแรงกดดันที่มากกว่าเดิมอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไป นั่นก็คือ คุณเองก็จะได้รับการสนับสนุนจากทีมมากกว่าเดิมด้วยเช่นกัน
ครับแน่นอน เมื่อนักบิดเขามีใจที่จะสู้แล้วครับทีมงานผมว่าเขาก็ต้องไปพร้อมๆกันนะครับมันถึงจะเกิดประโยชน์เกิดผล
ครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่ดีฮะในการสร้างทีมสปิริต
ครับผม
ครับ
กวาร์ตาราโรเองก็เปรียบเทียบการทำงานนะครับในช่วงที่เขาทำงานให้กับ ปิโตรนัส ยามาฮ่า SRT ซึ่งเป็นทีมรองของยามาฮ่า
ครับ อืม
เขาบอกว่าตอนที่อยู่กับปิโตรนัสเนี่ยเขาก็มีทุกๆอย่างเหมือนกับ นักบิดทีมโรงงานนั่นแหละเพราะว่าได้ใช้รถโรงงานใช่ไหมครับแต่ สิ่งที่แตกต่างกันเลยนะครับตอนอยู่ปิโตรนัสเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้ เขาสามารถบอกทีมได้แค่ว่ามันโอเคหรือไม่โอเค
อืม
คุณนึกออกไหมครับ
ครับ
มันโอเคหรือไม่โอเค2ช้อยนี้เท่านั้นแต่เมื่อ
อืม
คุณย้ายมาอยู่กับทีมโรงงานเนี่ย คุณสามารถที่จะบอกพวกเขาได้ว่า จำเป็นจะต้องปรับแต่งจุดไหนแก้จุดนั้นๆ
อืม ครับ
คือมันไม่ใช่แค่บอก yes หรือ no
ครับ
มันเป็นแบบมากหรือน้อยเพิ่มขึ้นแก้ไขยังไง
อืม
นะครับจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นนักบิดทีมโรงงานเนี่ยคุณสามารถที่จะบอกทีมให้ปรับแต่งแต่ละจุด ในแต่ละจุดนั้นๆได้
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้มันดีขึ้น
ครับ ด้วยศักยภาพของทีมงานนะฮะทีมโรงงานเหนือกว่าแน่นอน
ครับ
ครับตัวนักบิดก็จะได้เสิร์ฟอะไรที่มันดียิ่งขึ้น ผมว่าเนี่ยแหละที่จะ ทำให้ตัวกวาร์ตาราโร สามารถขยับผลงานของตัวเองได้นะในปีนี้
ครับ
ครับ
ก็ตามปกติแล้วเนี่ยทีมโรงงานเนี่ยก็มักจะเปลี่ยนแปลงตามที่นักบิดร้องขอนะ
อืม
แต่ในรายของยามาฮ่าเองที่โดนรอสซี่โจมตีในปีที่แล้วเนี่ย
ฮะ
บอกว่าขอให้ทำตามแต่ไม่ได้ทำตามที่นักบิดขอ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่า กวาร์ตาราโรสามารถที่จะเอาชนะใจทีมงานได้ไหม
ครับ
ด้วยความเร็วของเขานะ
อืม
ส่วนหนึ่งผมมองว่าในยุคที่รอสซี่ขี่กับ พอมาเป็นยุคที่กวาร์ตาราโรที่สามารถพารถแข่งทะลุลิมิตได้เนี่ย มันน่าจะมีผลบางอย่างที่ทำให้วิศวกร ยอมตามใจเขาอะ
กับ มัน อย่างที่เคยคุยมาแล้วครับว่าเนี่ยฮะมันเป็นการ สร้างโอกาสให้ทีมด้วยทีมงานจะได้ลองอะไรที่มัน อย่างที่คุณบอกเกินกว่าที่รอสซี่เคยทำไว้ ตัวรอสซี่เขาได้แค่นั้นแต่เมื่อกวาตาราโรที่มีศักยภาพทั้งในด้านร่างกายรวมถึง
ครับ
ด้วยอายุอานามอะไรที่เขายังสดกว่ายังหนุ่มกว่า ทำอะไรได้มากกว่ารอสซี่ครับทีมก็น่าจะพร้อมที่จะป้อนให้เขานะถ้าเขาร้องขออะไรและมันเป็นประโยชน์กับทีมไปในทางที่ดีขึ้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ทีมจะไม่ตอบสนองนะ ครับ
ก็ต้องมาดูนะครับส่วนในรายของ Maverick Vinales นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีสกู๊ปอีกชิ้นหนึ่งเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาคุยกันในวันศุกร์แล้วกัน
อืม ครับ
วันนี้มันค่อนข้างยาวแล้วสำหรับเรื่องของ Yamaha
อืม
นะครับก็ Vinales เองนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะ ต้องแยกทางกับ Valentino Rossi แล้ว
ฮะ
นะครับเขาก็เชื่อว่ามันจะทำให้เกิดความกลมเกลียวกันมากขึ้น
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนอยู่ในทีมของ ทีมโรงงาน Yamaha
ครับ
นะครับ รอสซี่ก็จะมีทีมของรอสซี่ นะครับส่วน Vinales ซึ่งปีที่แล้วก็สุดท้ายก็ต้องตั้งทีมงานของตัวเองขึ้นมาเพื่อพัฒนารถของ setting ของรถของตัวเอง
ครับ
คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันทำให้มองเห็นได้ชัดว่า มันขาดการทำงานไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
สำหรับใน Yamaha ตั้งแต่ยุคที่ผ่านมานะ
ครับ
คือโอเค Yamaha อาจจะเห็น ประโยชน์ของการที่ teammate ต่อสู้กันเองมาโดยตลอด
ฮะ
ทำให้ เหมือนมันไม่สามารถที่จะควบคุมการทำงานไปในแนวทางเดียวกันได้แต่อย่าลืมว่าในยุคที่
อืม
Lorenzo peak กับ Yamaha เนี่ย ผลงานของเขาคือแชมป์นะ
ครับ
แล้วรอสซี่ตอนที่ร่างกายยังไม่โรยลาก็เป็นแชมป์ทั้งคู่
อืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้า Vinales มองอย่างนี้นะเขาเข้ามาใหม่อ่ะแล้วถ้าเกิดเขาต้องการที่จะสู้ให้ได้เขาก็ต้องเป็นแชมป์แล้วก็ยืนระยะให้อยู่
ครับ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเรื่องราวของ Maverick Vinales ที่พูดถึง โครงสร้างของทีมนะครับเมื่อไม่มีรอสซี่อยู่ใน Yamaha
อือฮึ
ทีมโรงงานแล้วเนี่ย เขามองว่า ทิศทางของทีมมันจะเป็นยังไง
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ พูดคุยกับเพื่อนๆหน่อยไหมคุณเกรซ
มาฮะ
คุณเบิ้ลบอกว่าผมรู้สึกว่าแฟบพูดแบบนี้เป็นมุมมองด้านจิตวิทยานะครับเป็นคำพูดกระตุ้นให้บียาเลสเค้นฟอร์มออกมา
อืม
ทำให้สปิริตเพิ่มนะครับ
ใช่ครับผมก็มองมุมนี้นะใช่
มันก็มีส่วน เอาแต่ก็ ตัว Quartararo เองก็ต้องพัฒนายกระดับผลงานเหมือนกัน
แน่นอน
นะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยคือปีที่แล้วคว้าแชมป์ได้3สนามก็จริง
ครับ
แต่อย่าลืมว่าจบอันดับเป็นรองบีญาเลสอีกนะ
อืม
บีญาเลสจบอันดับ6
คือถ้าไม่ได้แชมป์เขาก็ไม่มีโพเดียมเลยอะ กวาตาราโร
ใช่ครับ
ครับ
มีเพื่อนๆก็ทยอยทักกันเข้ามานะครับ
คุณธันวาค่าของเก่า93เป็นไงบ้างครับ
93 ตอนนี้ก็ต้องรอเนาะรอการยืนยันแหละ
อืม
นะครับ วันจันทร์หน้าเปิดตัวละ
อืม22
ใช่ครับวันจันทร์หน้าเปิดตัวซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ มาร์ค มาเกสได้ออกมาพูดอย่างเป็นทางการถึงอาการของเขา
อืม ครับ
นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามด้วยกันนะครับเป็นการเปิดตัวของ Repsol Honda
ใช่
มาร์ค มาเกสกับโปเอสปาโกโล
อืมก็ต้องฟังจากปากมาเกสอะตัวเขาเองน่าจะรู้ดีที่สุดว่าสภาพร่างกายเขาตอนเนี้ยไปแค่ไหนละไปถึงได้อะไรแค่ไหนยังไง
ใช่ ครับ
ก็รอกันนิดนึงฮะวันนั้น22ก็น่าจะมีอะไรที่ เป็นอัปเดตคืบหน้าความฟิตของมาเกสนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็มีคุณ เรแบล็คแพ็ค เรแบล็คแพ็คนะครับบอกว่าแข่งวันไหน
อืม
สนามแรกแข่งที่กาตาร์นะครับสนามแรกที่กาตาร์วันที่26ถึง28มีนาคมนะครับที่โลแซล
ครับ